เอรีนาพุตตา ว้าว กี่โมงกันนะ โอ้ ชื่นใจก่อน ชื่นใจแม่ก่อน ชื่นใจแม่ก่อนเนาะ ชื่นใจแม่ก่อนเนาะ
Det bare spise litt på Elina pus.
Nei, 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 nei.
Karina kjører på godt, da. Au. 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 Kan du kjøre på mamma? Elina kjører på mamma. Rom, rom, rom.
Nei, jeg rom, rom. Nei.
Kan du ikke kjøre på mamma?
ฮอบ <laughs> วันนี้ดูเอาแขวว่องมาเบิ่งกันนะ น่ะ ใส่แขวว่องเอามาเบิ่งกันนะใส่แขวว่องหมองใด <laughs> มานี่มานี่ มาใกล้ๆแม่ด้วย
En, to.
สวัสดีค่ะ
เว้าไหมไหนไหนเว้าไหมเว้าไหม เว้าไหม
สวัสดีจ้ายินดีต้อนรับสู่ช่องชีวิตสาวแหล่ในต่างแดนจ้า
สวัสดีครับ
เมื่อนี้จ้าตามสัญญาสาวแหล่สิพาพี่น้องมาเก็บเห็ดจ้า สาวแหล่สิส่งไปฝาก FC แฟนเพจของป่าสร้างรายได้เนาะ งวดนี้แหละจ้าสาวแหล่สิ เอาไปซิมเนาะจ้าว่ารสชาติเห็ดในนอร์เวย์ เห็ด ปูดำขาส้มรสชาติมันเป็นจังไดเนาะแต่ว่าตามความคิดของสาวแหล่นะสาวแหล่ว่ามันรสชาติออกคล้ายๆ เห็ดปวกหรือว่าเห็ดโคนบ้านเฮาแหละจ้ะพี่น้อง เฉพาะความคิดของสาวแหล่เด้นี่ของผู้อื่นสาวแหล่ก็บ่รู้คือกันเนาะจ้ะว่าสิคิดแบบใดคิดคือสาวแหล่บ่แต่ว่ามันแซ่บเนาะ เว้าโดนบ่ได้พี่น้อง ไปเก็บเห็ดกันเลยจ้า แล้วก็ FC อาจจะสงสัยว่า โอ้ สาวแหล่บ่เบิดเงินหลายบ่ มาซื้อของแจก FC เนี่ย สาวแหล่ตั้งใจไว้เลยจ้า นั่นก็คือตั้งใจที่จะตอบแทน FC สาวแหล่ใช้เวลาเก็บเงินอยู่ 2 ปี เดือน เวลาเงิน YouTube ออกจั่งซี้ สาวแหล่ก็สิหยอดกระปุกไว้เนาะ เพราะว่าสาวแหล่ตั้งใจว่าสาวแหล่สิซื้อของตอบแทน FC อยู่แล้ว สาวแหล่ก็เลยได้หยอดทุกเดือนทุกเดือน จนถึงกำหนด 2 ปีเต็ม สาวแหล่ก็เลยออกมานับ ออกมานับแล้วก็เลยหาซื้อของแจก FC เพราะว่าสาวแหล่คิดว่า FC ก็เสียเงินเติมเน็ตเบิ่งคลิปสาวแหล่คือกันเนาะ สาวแหล่ก็เลยว่าในเมื่อเพิ่นเสียสละเติมเน็ต เฮาเป็นหยังสิเสียสละเงินในกระปุกที่หยอดทุกเดือนทุกเดือนนั่น เอามาซื้อของแจก FC ตอบแทนน้ำใจ FC แต่สาวแหล่ก็สิแยกเงินอยู่เด้อจ้าพี่น้อง คือว่าบ่เกี่ยวเงินที่ซื้อของนี่ คือไม่เกี่ยวกับเงินที่เก็บไว้ให้ลูกต่างหาก แล้วก็ส่งไปลูกต่างหาก และซื้อแนวอยากแนวกินต่างหาก คือสาวแหล่จะแยกแยะ จะไม่รวมเนาะพี่น้อง แล้วก็เก็บทุกเดือน บ่แม่นว่าเก็บหลายดอกพี่น้อง คือเดือนละ 50 โครน เก็บทุกเดือนเป็นระยะเวลา 2 ปี แต่ถ้าเกิดว่าเดือนใดสาวแหล่ได้เงินจาก YouTube หลายจั่งซี้ สาวแหล่ก็สิเพิ่มอยู่จาก 50 โครนก็เป็น 100 โครนเนาะ เก็บหยอดไว้ สาวแหล่ต้องกราบขอบคุณ FC หลายๆ อีกเทื่อหนึ่งเด้อจ้า ที่เป็นห่วงสาวแหล่เนาะ เรื่องการใช้เงิน เรื่องอิหยัง สาวแหล่ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า ตอนนี้เข้ามาฮอดป่าแล้วจ้าพี่น้อง ป่าเก่าใกล้ๆ บ้านเนาะ แล้วก็วันนี้บรรยากาศดีสุดๆ นั่นก็คือแดดออกแล้วก็ 11 องศาเนาะ แฟนเพจของป้าสร้างรายได้นี่ ได้ซิมเห็ดแท้แน่นอนจ้ะ งวดนี้ หาเห็ดกันเลย เก็บเห็ดไปฝาก FC กันพี่น้อง ตอนนี้ก็เจอเห็ดที่เราต้องการแล้วเนาะ เจอแล้ว อันนี้คันเป็นสีขาวสีสาวแหล่สิบ่เก็บเอาเนาะพี่น้อง ถ้ามันออกแบบจุดขาวๆ ก็ไม่เก็บเนาะ FC ถามว่า โอ้ สาวแหล่อยากได้เด้ผ้าห่ม อยากได้รางวัลนำเด้ แต่ว่าคันสิเล่นเกมน่ะ คือจั่งสิย้านบ่ได้ดอกว่าซั่น เป็น บ่แม่นเกมยากจ้ะ เกมไม่ยาก เพราะว่ามันจะเป็นแค่คำถามเนาะ คำถามเกี่ยวกับสาวแหล่กับลูกกับน้องเนยล่ะจ้ะ เป็นคำถามสำหรับสาวแหล่แล้วก็น้องเนยน้องเอลีน่าเนาะ เป็นคำถามง่ายๆ โอ้ คำถามไม่ยากเลย โอ้ พี่น้องเห็ด สาวแหล่ได้ยินข่าวว่าทางอื่นรู้สึกว่าสิวายแล้วแม่นบ่จ้ะ แต่ว่าทางนี้เห็ดทันได้วายอยู่พี่น้อง เห็ดยังหลายอยู่ ทางนี้เห็ดยังเยอะอยู่ สาวแหล่กะว่าเก็บอบแห้งได้หลายๆ แล้วค่อยสิส่งไปให้ลูกชายอยู่ไทยเนาะพี่น้อง ลูกชายคนโตเนาะ ส่งไปลูกชายอยู่ไทย แล้วก็หลังจากนั้นก็สิให้ลูกชายส่งไปให้ FC อีกเทื่อหนึ่ง ดอกไม่สวยเก็บไว้เป็นเชื้อเนาะ เฮาหาย่างต่อพี่น้อง พอน้องเอนะ อยากพ้อเห็ดแต้ดำเด้เนาะพี่น้อง แต่เก็บเห็ดมาสาวแหล่ ตั้งแต่เคยพ้ออยู่ เห็ดแต้ดำ อยากลองเก็บ อยากลองซิมเบิ่งว่ารสชาติสิเป็นจั่งใดเนาะ ย่างหาต่อเลยจ้ะ สาวแหล่พ้อเห็ดหลายอยู่เด้อพี่น้องแต่ว่าส่วนมากมันสิเปื่อยแล้วเนาะ แต่นี่ก็ไม่เปื่อยนะคะ ส่วนมากมันถืกฝน มันก็เปื่อย อุ้ย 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 นี่หม่องนี้เป็นสายเลย แต่ว่าก็สิบ่ได้เก็บเอาได้ทุกดอกแล้วเนาะพี่น้อง เห็ดเริ่มแก่ เห็ดเริ่มเปื่อยแล้ว ไปหาจุ่มใหม่เลยจุพี่น้อง ฮะ
Not so good to go long down.
เลือกเอาดอกงามๆเนาะพี่น้อง โอเค อุ้ย หาทางย่างไปหาพ่อน้องเอนากันแล้วพ่อเห็ดละ โอ้ดอกนี้คืองามแท้
Go down there and up again.
โอเค อุ้ย โอ้ยโอ้ยหลายหลายพี่น้องหลาย ที่หลายบ่เป็นหยังดอก หลายทั้งดอก เก็บได้กับดอกเก็บบ่ได้ FC ท่านไหนอยากลองกินเห็ดเมืองนอก อย่าลืมเข้าไปติดตาม เพจสาวแหล่ เด้อจ้าพี่น้อง เพจของป่าสร้างรายได้ อย่าฝ่าเบื่อเด้อจ้าเลยว่าโอ้ โฆษณาแต่เพจไว้ของเจ้าของแต่สาวแหล่สิว่าอีกแล้ว โอ้ย เสียดายเด้พี่น้อง เสียดายดอก เฒ่าดอกเปื่อยก็มี เห็ดชนิดนี้เนี่ยแซ่บนำขาเด้อพี่น้อง เห็ดชนิดนี้อร่อยที่ขา เดินหาต่อเลยจ้ะ มาพ้อจุ่มนี่งามแท้พี่น้อง โอ้ย กลุ่มนี้สวยมากเลยเนี่ย สามารถเก็บได้ทุกดอกเลยนี่พี่น้อง แต่ว่าดอกน้อยก็บ่เก็บเนาะ <laughs> เห็ดหลายแต่ว่า เริ่มเฒ่าเริ่มเปื่อยละ ดูกลุ่มนี้สิ เก็บได้บ่ โอ้กลุ่มนี้เก็บได้พี่น้อง ดอกเห็ด แดดออกนี่ดีขนาดพี่น้อง รู้สึกว่าสาวแหล่จะเจอเห็ดอีกแล้ว พอแดดมันส่องเนาะ เนี่ย วิ ดอกงามดอกงามพี่น้อง สังเกตเลยดอกเห็ด หมองนี้งาม เก็บเลยเก็บเลยเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนาะ ดูดิ โอ้ยดอกเห็ดเขาได้ถุงเสือ แขนเสือ โอ้ย อันนี้สิบ่ได้ทุกดอกนะจ๊ะพี่น้อง เลือกเอา ดอกแบบนี้ เสียดายว่าพี่น้อง ไว้เป็นเสื้อซะ ถึงทางอื่นเขาเจ้าสิเซาเก็บเห็ดแล้วแต่คลิปสาวแหล่ยังจะพาเก็บเห็ดเรื่อยๆนะคะ จนกว่าสิบ่มีเห็ดให้เก็บเลยจ้ะพี่น้อง ตอนนี้เก็บเห็ดเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะ เก็บได้หนึ่งตะกร้าเนาะพี่น้อง เดี๋ยวสาวแหล่พาไปเบิ่งเห็ดพี่น้อง ดอกงามคัก ลูกซับ เบิ่งดอกเห็ดพี่น้อง งามเป็นตาหน่าย ดอกใหญ่ ขายาว สวยมากเห็ด เพราะว่าสาวแหล่เลือกเอาแต่ดอกงามๆเนาะ ตอนนี้ก็จะเดินทางกลับบ้านไปตัดขาเห็ดแล้วก็เตรียมอบเห็ด เตรียมอบเห็ดเพิ่มเนาะจ้ะพี่น้อง เพื่อส่งไปให้FC ทางไทยในวันจันทร์เนาะ สาวแหล่สิเริ่มส่งวันจันทร์จ้ะ ก็จบคลิปนี้สาวแหล่ขอฝากทุกท่านกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ด้วยนะคะ ได้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย
Ha det.
อีกบ่โดนนะจ้ะเดี๋ยวสาวแหล่สิ พาพี่น้องตอบคำถามเพื่อรับรางวัลเนาะ อีกไม่นานเกินรอถ้าแป๊บหนึ่งนะจ้ะพี่น้อง